สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Telling V ค่ะช่องพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่นาคราชเช่นเคยนะหลังจากแบบว่าห่างหายไปแบบนานมากๆนะคะซึ่งตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ ก็ อี พี นี้ค่ะเป็น อี พี พิเศษค่ะเราจะมาดูดวงให้กับทั้งสิบสองราศีเลยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงของครึ่งปีแรกว่าในปีหน้านี้เพื่อนๆทุกคนจะต้องเจอกับอะไรบ้างต้องเตรียมรับมือกันยังไงจะได้รู้ก่อนใครเลยที่ช่อง Telling V ช่องนี้นะคะโอเคแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนอย่าลืมกดทั้งหมดด้วยนะจะไม่พลาดทุกคลิปที่วิอัปโหลดให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะคะและเช่นเคยก่อนดูดวงทุกครั้งค่ะต้องย้ำว่าการดูดวงแบบราศีเป็นการดูดวงแบบโดยกว้างไม่เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะก็ต้องฟังหูไว้หูดูดวงแบบมีสติด้วยนะจ๊ะปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาแล้วก็ เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงเจอถึงที่ดีๆในปีหน้าเลยนะคะโอเคมาเริ่มดูดวงกันเลยจ้า สำหรับเพื่อนๆชาวราศีมังกรนะคะซึ่งตอนนี้วิได้เปิดไพ่ให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะจะได้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลานะคะโอเค เพื่อนๆชาวราศีมังกรทุกคนต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ค่อนข้างหนักสำหรับทุกๆท่านเหมือนกันคุณอาจจะได้เจออะไรมาค่อนข้างเยอะในปีที่ผ่านมาอาจจะเจอปัญหาหลายร้อยแปดพันเก้าทางเลือก งานคนรักหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกๆเรื่องมันยังมีให้คุณคิดและก็มันก็ยังตามมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ในช่วงต้นปีนะคะซึ่งยังเป็นปีที่คุณต้องใช้ความคิด ใช้สติในการตัดสินใจอะไรหลากหลายเรื่อง ต้องขอโทษนะคะถ้ามีเสียงรถแทรกนะคะเพราะว่าบ้านนี้ติดถนนมากนะโอเค ต่อกันเลยมันยังเป็นช่วงที่คุณต้องตัดสินใจอะไรทำอะไรแบบ ด้วยตัวเองโดยใช้สติอยู่ในช่วงของต้นปีนะคะยังต้องใช้สติให้มากๆเลยอย่าใช้อารมณ์ต้องขอเตือนชาวราศีมังกรไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าคุณเป็นคนที่ บทเวลาที่คุณร้อนขึ้นมาแล้วก็ค่อนข้างจะน่ากลัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นในช่วงต้นปีวีขอให้ทุกคนใช้สติในการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักอะไรก็แล้วแต่ให้ชั่งน้ำหนักก่อนที่จะตัดสินใจลงมือทำอะไรเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว มันยากที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะโอเคมาโฟกัสกันที่เรื่องการงานกันก่อนนะคะว่าการงานของชาวราศีมังกรเป็นยังไงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะการงานของชาวราศีมังกรมีโอกาสที่ดีที่คุณจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆที่คุณแบบไม่เคยทำเลยต้องย้ำแบบนี้นะคะว่า คุณต้องกล้าออกมาจากกรอบของตัวเองปีนี้เป็นปีที่ ถ้าใครทำงานประจำอ่ะคุณก็มีโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเหมือนกันนะคะแต่ว่าคุณก็ต้อง พิสูจน์ตัวเองหรือทำอะไรที่ที่คุณไม่เคยไม่เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนอะไรประมาณประมาณนี้นะคะขอยกตัวอย่างหรือใครจะออกมาทำกิจการของตัวเองก็ วิมองว่าได้วิมองว่าได้เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้สติอย่างที่บอกอย่างที่เราเตือนกันในครั้งแรกนะอาจจะต้องมีการเถียงกับตัวเองค่อนข้างมากนิดนึงสำหรับชาวราศีมังกรก็คือแบบ อาจจะทะเลาะกับความคิดของตัวเองว่า ฉันจะเอายังไงดีอะไรดีอะไรอย่างนี้ฟังอาจจะฟังคนนั้นมาทีฟังคนนี้มาทีพ่อแม่ไม่เห็นด้วยหรืออะไรแบบนี้ค่ะพี่อยากจะขอให้แนะนำว่าชาวราศีมังกรในปีหน้า คุณต้องเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดคุณต้องหนักแน่นคุณต้องออกมาจากกรอบที่คุณเคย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 มองว่ามัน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 แบบ มันโอเคสำหรับคุณแล้วอะคุณต้องออกมาจากข้างนอกนอกกรอบตรงนั้นแล้วก็ ลองทำอะไรใหม่ๆดูด้วยตัวของคุณเองวีว่า ปีหน้าเป็นปีที่คุณจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ออกมาดีด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้โอเคมาต่อในเรื่องของการเงินกันต่อ การเงินต้องบอกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของชาวราศีมังกรในปีหน้าจะเป็นเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของชาวราศีมังกรทั้งหมดซึ่งวิมองว่ามันเป็นเรื่องดีนะคะเพราะว่า ไม่ทำงานก็ไม่ได้เงินไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ก็จะไม่ได้เงินนะคะแล้วก็ บางท่านอาจจะรอคอย เงินอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่อาจจะรอคอยเงิน เอ่อเงินโบนัสหรือเงินอะไรก็แล้วแต่เงินขายที่ดินอะไรก็แล้วแต่ที่คิดว่ามันมันกำลังจะได้ก็ยังรออยู่นะคะวิก็ยังบอกว่าคงยังต้องรอต่อไปในช่วงของครึ่งปีแรกก็คงยังต้องรอไปก่อนอาจจะเป็นหลังเมษาหรืออาจจะเป็นหลังครึ่งปีไปแล้วถึงจะได้รับเงินก้อนก้อนนั้นนะคะการใช้จ่ายก็ ถามว่า ให้ระวังนิดนึงเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็อย่าเชื่อใจใครง่ายๆอย่าให้ใครยืมเงินอันนี้มันเป็นอะไรที่คลาสสิกเป็นการเตือนที่คลาสสิกแล้วก็ใช้ได้กับทุกคนจริงๆนะฮะโอเคมาต่อกันในเรื่องของความรักค่ะ ความรักขอเริ่มที่คนโสดก่อน คนโสดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครึ่งปีแรกนี้ต้องบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะเจอคนที่ถูกใจมากมาย ยอมต้องยอมรับว่ามากมายจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะดูดีด้วย นะเป็นข่าวดีมากสำหรับชาวราศีมังกรว่าอาจจะเจอหนุ่มรูปงามหรือผู้หญิงสวยวัยแบบกลางคนหรือวัยแบบพอๆกับเรารุ่นเดียวกับเราอยู่บ้านใกล้เราที่ทำงานเดียวกับเราอะไรประมาณแบบนี้นะซึ่งมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นต้องบอกว่า มีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาไหมต้องบอกว่ามีโอกาส มากๆสำหรับชาวราศีมังกรในเรื่องของความรักในช่วงของครึ่งปีแรกนะคะวิมองว่าแบบนั้นอืมอย่ามองข้ามใครที่แบบโสดสนิทจริงๆอะโสดสนิทจริงๆแล้วแบบว่า อยากมีแฟนสักทีอะอย่าอย่ามองข้ามคนที่ คุณคุ้นเคยนะบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณมันก็มีโอกาสเป็นไปได้มันก็ไม่แน่นะคะโอเคสำหรับใครที่มีคู่แล้วต้องบอกว่า ความรักของคนมีคู่ช่วงนี้มันอาจจะดู ไปได้เรื่อยๆมันดูเหมือนภายนอกไม่มีปัญหาอะไรคุณเป็นคู่ที่ดูแบบ perfect บางคนแต่งงานแล้วก็เหอะอาจจะดูเป็นคู่ที่แบบ perfect ไม่มีปัญหาอะไรคู่นี้เป็น soulmate กันเป็นอะไรกันแต่ลึกๆแล้ววิคิดว่าคุณทั้งสองคนมี มีความรู้สึกลึกๆที่มันไม่มั่นคง อาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับเบื่อเบื่อกันแบบเคยชินกันไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นปัญหาที่หนักไหมวิมองว่ามันก็ไม่หนัก แต่ว่ามันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของปัญหาอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งบางครั้งคุณอาจจะ มีอะไรอยู่ในใจแต่ไม่ไม่ไม่ออกมาพูดกัน อาจจะแบบเบื่อเบื่อกันแต่ก็เฉยๆเออปล่อยมันผ่านไปเถอะมันคบกันมานานแล้วอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะพี่ก็เลยมองว่าอยากให้คู่รักชาวราศีมังกรทุกคน ถ้าคุณมีแฟนความรักยังโอเคอยู่ เติมเต็มความรักซึ่งกันและกันบ้าง ให้เวลากันบ้าง ในช่วงนี้โดยปกติเดี๋ยวจะแนะนำให้ทุกคนไปเที่ยวกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าในช่วงนี้มันเป็นโควิดเนาะแม้แต่วิเอง <laughs> ไม่กล้าออกไปข้างนอกบ้านเพราะว่าต้องกักตัวเพราะว่ากลัวเหมือนกันในเรื่องของโควิด เพราะฉะนั้นก็บางอย่างเราสามารถทำอะไรเล็กๆน้อยๆด้วยกันที่บ้านได้อย่างเช่นแบบทำกับข้าวด้วยกันเป็น activity เล็กๆ ดูหนังดู Netflix ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเป็นการเติมเต็มที่แบบดูเล็กน้อยนะ แต่ว่ามันมันมันฟูมากอะทำให้ให้ใจเรามันฟูมากอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้เติมความหวานทิศทางใดทิศทางหนึ่งด้วยกันนะคะเพราะว่า คุณ ยังต้องไปกันอีกอย่างโอเคเนาะอ่ะมาต่อกันเรื่องของสุขภาพค่ะสุขภาพต้องบอกว่าชาวราศีมังกรในครึ่งปีหน้านี้ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคุ้มครองอยู่ในเรื่องของอุบัติเหตุอะไรต่างๆก็ยัง ไม่มีอะไรที่มันดูร้ายแรงขนาดนั้นก็ให้ระวังของเรื่องระบบทางเดินหายใจโรคของผิวหนังโรคอะไรภูมิแพ้อะไรต่างๆแบบนี้ซึ่งมันก็ตรงกับโควิดนะเพราะว่าเรื่องระบบอะไรทางเดินหายใจภูมิแพ้อะไรพวกนี้เพราะว่า ออกไปข้างนอกก็ใส่แมสปิดปากนิดนึงนะเพราะว่าอะไรจะเกิดเราก็ไม่รู้อะเนาะว่า มันเป็นเรื่องที่สิ่งที่เรามองไม่เห็นเพราะฉะนั้นก็ป้องกันตัวเองไว้ดีกว่านะคะโอเคก็สรุปเลยของชาวราศีมังกรโดยรวมครึ่งปีแรกวิมองว่าดีอยู่ค่ะอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยแต่การงานดีการเงินยังประคับประคองมันไปได้เรื่อยๆขอให้คุณอย่าหมดไฟในตัวของคุณ ไฟในตัวของคุณนะมันเยอะมากคุณมีอะไรที่มันคุณมีอะไรดีๆในตัวคุณเยอะแต่คุณยังไม่ออกเอาออกมาให้หมดเพราะฉะนั้นปีนี้ค่ะได้เวลาแล้วที่คุณจะปล่อยของของคุณออกมาในช่วงต้นปีเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีมังกรทุกๆท่านด้วยนะคะวันนี้ขออนุญาตลาไปแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆโชคดีในปีใหม่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย